นี่ครับพี่น้อง นี่ครับผมเอาหญ้าโปกไว้แค่นี้นะครับ แบบสภาพนี้เลยครับผม เวลากบมันเข้ามันเห็นไกลนะครับ มันเห็นชี้เตียงเลยปุ้ยอะ
ที่สองวะ
แม่อันนั้นจากตัว
สอง
โอ้โห นี่ครับเบิ่งกันนี่ครับ โอ้ กี่แต้มเนี่ย สามแต้มพี่น้องสามแต้มสี่แต้มเอา โอ้22ตัวทอกับเมื่อวานเลยครับแต่ว่าแงบมื้อนี้เพิ่มมาอีก3อันนะครับ11อันเมื่อวาน8อัน นะครับก็ถือว่าหมานคือเก่าพี่น้องเนอะว่าแตาสีบ่ได้โตนะครับยาม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องยามเช้าๆนะครับสวัสดีพี่น้องในประเทศ และสวัสดีพี่น้องต่างประเทศครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมายามแงบมาคู่แงบเพื่อเก่านะครับช่วงนี้ใส่แงบฮอตที่สุดแล้วครับผม เมื่อวานได้ไปเกือบ2โลนะครับ มื้อนี้ เมื่อวานตอนใส่นะครับเพิ่มจำนวนแงบจาก8อันนะครับ พอดีผู้แอสุวรรณหนองนาโมเดลนะครับเพิ่นเพิ่มเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดอันเพิ่นซ่อมให้อีก3อันเป็น11อันพี่น้อง นะครับเหยื่อปลาหมอสดคือเก่านะครับผม คาดว่า จะยังมีโตอยู่นะครับแต่อาจสิบ่ หน่อยหรือว่าหลายก็อาจจะซ้ำเมื่อวานนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับเพราะว่าเมื่อวานนี่เขาอันละ7อันละ6ตัวนะครับ เขาหอดงูครับเมื่อวานนี่ แล้วมื้อนี้สิเป็นจังใดก็ฝากพี่น้องติดตามผลงานในเด้อครับผมมาลุ้นน้ำกันครับไปครับผม แต้มครับพี่น้อง สองแต้มครับ สองแต้มครับผม นี่ครับ แนมเห็นตาไกลๆเลยครับเพราะว่าผมใส่ผมบ่ได้เอาเฟืองปกหลายนะครับให้ปลาหมอมันดิ้นแล้วกบมันจะ มองเห็นในระยะไกลนะครับสองแต้มครับผม เริ่มเข้าท่าแล้ว ผมไม่ได้หมายไว้นะครับผมใส่แงบ ผมจะ มายามสวยๆเอา กันมัดตะเศร้านะครับส่วนมากมันจะหาบ่พอเพราะว่าแงบมัน อันบ่ใหญ่แล้วก็ เอาใส่ไปในไหนาเนาะครับไหนามันกว้างมันก็บ่พอครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ6แต้ม7แต้มเราพี่น้อง เมื่อวานฮอตที่สุดเลยครับเมื่อวาน สุดยอดในความฮอตเลยเมื่อวานบ่ฮู้ว่ากบมันหลั่งไหลมาแต่ไส หลั่งไหลมาแต่ไสหลายครับเมื่อวานครับ บ่แล้ว บ่ พุ่นเจ้าของคนหมัน มายามตะเช้าหลายหาแงบบ่พอพุ่น หาจากอัน ถือบ่ดอก เพิ่นมานำหาแงบเพิ่นครับเพิ่นมากู้ตั้งแต่ตี 4:30พุ่นละวะเฮ้ยกู้ตั้งแต่เที่ยงคืนบู นี่ครับเบิ่งกันนี่ครับ โอ้ กี่แต้มเนี่ย3แต้มพี่น้อง3แต้ม4แต้มเอาแล้ว4แต้มเลยครับผม4แต้มเลยปุ้ยอะ
อันที่สองวะ
แม่อะไรจากตัว
สอง
โอ้ มาแล้วมาแล้วอยู่ใส่บุ้ย3อันนี้นี่แหละมี3อัน
ไหน
นี่น้ำมันนี่แหละ
คุณหนึ่งโอ้เดี๋ยวนึงมันหนึ่ง
บ่อันนั้น ผู้ใหญ่ปักไว้
แม่นลูกไก่ไปนั่นหรอก
บ่ว่าปักไว้แต่รอบที่แล้วพูน
ฮอดนั่น
2 อัน 6 แต้มครับ ผม นี่มีบ่ นี่ก็มีครับพี่น้อง มี2 แต้มครับ นี่ครับพี่น้อง2 แต้มนะครับนี่3 อันอีก2 อัน เพราะว่าให้นี่ผมใส่หาอันครับ มีใส่ในบุนี่ นี่อีกอันหนึ่งครับเราค่อยไป จับออกว้า นี่ก็3ครับพี่น้อง3 แต้มเลย นี่เห็นบ่ครับผม นี่ครับพี่น้อง กล้องจับได้บ่นี่ครับ3 แต้มเลยครับ โอ้ไฮนี่กบหลายได้พี่น้อง ไฮนี่กบหลายก็ไฮเมื่อกี้ไฮเมื่อกี้ใส่6 อันนะครับได้กบ6 ตัว อันนี้ใส่อยู่5 อัน5 อันอีกอันหนึ่งบ่ทันได้กู้ อันนั้น6 2 3 11 12 13 14 ตัวแล้วครับ กบมันต่างกันเด้อพี่น้อง นี่ครับให้นี่ครับเบิ่งขนาดคนใส่แบบเต็มเลยเด้นี่ ครับ นี่ครับขนาดคนใส่เต็มเลยครับแต่ห้อยเก่าเพิ่นละห้อยผู้แอเพิ่นใส่ เป็นอันสุดท้ายครับบาดนี้ เบิ่งอันนี้ครับพี่น้อง นี่ครับผมใส่ผมเอาหญ้าโปกไว้แค่นี้นะครับแบบสภาพนี้เลยครับผม เวลากบมันเข้ามันเห็นไก่นะครับมันเห็นปลาหมอเด่นมันเห็นไก่เบิ่งจากโตแล้วพี่น้อง แทนแทนแทนหุ่น จากตัวพี่น้อง เห็นบ่ครับ4 ตัวเลยครับผม4 ตัวเลยครับใส่แบบเป็นแปลนแบบนี้ครับ สุดยอด ไฮนี่ไม่หาอะไรแค่นี้แล้วครับพี่น้อง แต่ว่าไฮนี่ผลงาน บอกเลยครับ10 กว่าแต้ม ผู้ใหญ่ไปนำหาอีแงบเจ้าของพ่อไปบุญนี่ โอ้ย คงสิเป็นหวัดแล้วพี่น้องเลย อันนี้3 แต้ม4 แต้มเลยครับ2ผมกลับอันเก่าเป็น8แล้วพี่น้อง เฮ้ยมาหาตัวเลยตัวนี้ นะครับ10 นะครับ10แล้วเด้อรวมกับมันเก่า10 11 13นี่ครับ2ตัว13จะได้ซ้ำมือหวานนี่บ่โอ้นี่เขาสี่ตัวตัวนี้15หาแล้วครับพี่น้อง หยุมหมดเลยครับ17 18เมื่อวานได้เท่าไหร่กับวันได้22 9 20โอ้เกินเมื่อวานเสยครับ เกินเมื่อวานไม่ซ้ำกันเลย โอ้ย22ตัวซ้ำกันเลย วัน22อันนี้ตัว21 22พอดีครับพี่น้อง นี่ครับผม โอ้22ตัวทอกับเมื่อวานเลยครับแต่ว่าแงบมื้อนี้เพิ่มมาอีก3อันนะครับ11อันเมื่อวาน8อัน นะครับก็ถือว่าหมานคือเก่าพี่น้องเนอะว่าแตาสีบ่ได้โตนะครับยามตอนแรกๆบ่ถือ นี่แหละครับผลงาน ครับผม ก็ ช่วงนี้หากบถือว่าหมานที่สุดแล้วครับผมเพราะว่าน้ำเริ่มขอดเริ่มแห้งนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปอาจจะลงหลายคลิปเลยนะครับคลิปกบนี่หากบนี่ครับแบบนี้เลยครับมันหมาน ขอบคุณพี่น้องสำหรับการรับเบิ่งรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณครับ กลับบ้านได้